ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่การ ได้รักเธอ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่าน ผู้อำนวยการ และทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมที่ทำให้เกิด งานในวันนี้นะครับ สำหรับ ความรู้สึก ที่มีต่อโรงเรียนนะครับ ก็คิดว่าใน ช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรไม่ว่าจะเป็นด้าน อาคารสถานที่หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่ได้เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นซึ่งทุกท่านก็อาจจะเห็นหรือปรากฏอยู่ณเบื้องหน้าของท่านนะ คิดว่า ก็เปลี่ยนแปลง ไปในสิ่งที่ดีๆ ทุกๆด้านนะครับ สำหรับ สิ่ง ที่อยากจะฝากสำหรับคนรุ่นใหม่ๆหรือน้องๆที่มาอยู่ที่โรงเรียนคลองเกลือเนื่องจากว่า โรงเรียนคลองเกลือเป็นโรงเรียนรางวัลพระราชทาน กว่าจะได้รางวัลนี้มา ก็ใช้เวลาพอสมควร ก็อยากจะฝากว่าให้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่เราชาวคลองเกลือได้ถือปฏิบัติกันมารวมทั้งชื่อเสียง ของโรงเรียน ให้อยู่ ตราบนานเท่านาน
จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้
ความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนคลองเกลือนะคะ ตลอดระยะเวลาที่รับราชการมา 35 ปีนะคะ ก็ได้ย้ายติดตามครอบครัว ติดตามสามีไปหลายๆจังหวัดอย่างภาคอีสาน ภาคเหนือและภาคใต้ จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2541 ได้มาอยู่ที่โรงเรียนคลองเกลือนะคะ รวมระยะเวลา 13 ปีเต็ม ก็เรียกว่านานกว่าที่ย้ายไปที่อื่นนะคะย้ายไปจังหวัดอื่นเนี่ยก็จะอยู่ไม่เกิน 3 ปี ก็จะย้ายต่อแล้ว แต่อยู่คลองเกลือเนี่ยอยู่นานมากเลยค่ะ 13 ปี ซึ่งก็เปรียบเหมือนกับว่าเรามาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของเราเองนะคะในบ้านหลังนี้เนี่ยจะเปรียบราคาคุณค่าที่นับเป็นเงินแล้วคงจะนับไม่ได้เป็น 10 ล้านหรือ100 ล้านไม่ได้ แต่ความรู้สึกดีๆที่เรามาอยู่ในบ้านหลังนี้มันมีมากมายมหาศาลได้ประสบการณ์ในชีวิตของเราได้ประสบการณ์ของตัวเยอะมาก แล้วครูก็จะทำหน้าที่ไม่ใช่ครูอย่างเดียวนะคะจะต้องเป็นครูสาขาเป็นพยาบาล เป็นป้าเป็นย่าเป็นยาย บางครั้งบางวันเนี่ยก็จะมีเรื่อง เล่ากับพี่ๆและเพื่อนๆด้วยความสนุกว่า เนี่ยเด็กมาซื้อของน้องสากรเนี่ยป้าครับซื้อนี่ป้าครับซื้อนั่นซื้อยางลบซื้อดินสอยายครับซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อดินสอยางลบเราก็เป็นที่ขำกันเพราะเราเป็นได้หลายอย่างแต่ละวันที่มาโรงเรียนนะคะ
เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
สวัสดีค่ะ ทุกท่าน ที่โรงเรียนคลองเกลือและแขกผู้มีเกียรตินะคะ ดิฉัน นางสาวสุนีแสงทองค่ะ รับราชการมา 34 ปีค่ะ อยู่ที่โรงเรียนสุรประคองลำรี อำเภอบางบัวทองมา 10 ปี แล้วก็ มาอยู่ที่โรงเรียนคลองเกลือ 24 ปีแล้วค่ะ ความรู้สึก ของดิฉันที่มาอยู่ที่โรงเรียนคลองเกลือนี่นะคะ ก็เห็นความพัฒนาของโรงเรียน เจริญก้าวหน้าจากตึกไม้ อาคารไม้เป็นตึกสนามดินกลายเป็นสนาม ซีเมนต์ โรงเรียนก็มีชื่อเสียงขึ้นมาตามลำดับ ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากค่ะ ภาระหน้าที่ที่อยู่ในโรงเรียนนี้นะคะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ก็ ทำหน้าที่เป็น เริ่มด้วย หัวหน้าสายภาษา หัวหน้ากลุ่มสารคณิตศาสตร์ มา10 กว่าปี ปี 2542 ก็รับหน้าที่เป็นผู้จัดการสหกรณ์ฝึกหัดนักเรียนโรงเรียนคลองเกลือด้วยค่ะ ภาระหน้าที่นี้ ก็ต้องทำด้วยความ ซื่อสัตย์เสียสละมากค่ะ 12 ปีที่ทำงานสหกรณ์นี่เราจะต้อง สละเวลาเช้ากลางวัน สัปดาห์ละ 10 ชั่วโมง ปี 12 ปีนี่ก็ หลายหลายร้อยนะคะ หลายร้อยชั่วโมงมากแต่ก็ด้วยความทุ่มเทแล้วก็เพื่อประโยชน์ของโรงเรียนก็ยอมทำให้ เหตุที่จะต้องขอ early ไปก่อนเนี่ยก็เพราะว่า เหลือเวลาอีก1 ปี 11 เดือนกับเวลาที่เราเสียสละให้ก็คุ้มกันแล้วก็ขอลาไปก่อนด้วยเวลาอันเหลืออีก1 ปี 11 เดือนก่อนก็ไม่น่าเกลียดนักที่จะต้องไปก่อนนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากไว้กับทุกท่านก็คือ คุณทุกคนเป็นครูด้วยความเสียสละ ในหน้าที่และการงาน มีความรับผิดชอบต่อตัวนักเรียนและสิ่งที่คุณปฏิบัติ คุณเหนื่อย ใครๆก็เห็นคุณเป็นครูที่หนักเพราะฉะนั้นคุณก็ได้รับเกียรติที่ลูกศิษย์ของเราได้เชิดชูคุณขอให้ทุกคนมีความสุขกับอาชีพของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
วัน ที่จำต้องจากกันไกล แต่ใจยึดมั่น คืนและวันเดือนผ่าน ไม่อาจเรียกวัน เก่าคืนหวนได้ แต่ใจเรายังมั่นคง ฝากความทรงจำถึงเพื่อนจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม
ความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนคลองเกลือนะคะ เป็นความรู้สึกที่มีความรักและผูกพันโดยที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะว่าในชีวิตการรับราชการ ก็เริ่มมาทำงานที่นี่ตั้งแต่ปี 2518 จนถึงปัจจุบัน 2554 ก็เป็นเวลา 36 ปี ซึ่งที่โรงเรียนก็เปรียบเหมือนกับบ้านที่สองที่ให้ความอบอุ่นในทุกๆอย่าง ทั้งเพื่อนร่วมงาน ลูกๆ และโดยเฉพาะผู้บริหารที่ให้ความรักความเมตตาในทุกเรื่อง ก็เหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสน
สิ่งที่อยากจะฝากอันสุดท้ายนะคะ คงไม่ฝากเพื่อนครูหรอกค่ะ เพราะว่าเพื่อนครูทุกท่านมีประสบการณ์และศักยภาพที่สูงมากแล้ว ขอฝากลูกๆที่ให้เกียรติเรียกแม่มาโดยตลอดว่าการให้คือความสุข ที่ลูกๆเนี่ยต้องลองทำดู เพราะแม่ได้ลองทำมาแล้วช่วยชีวิตการรับราชการ และแม่ก็ได้ผลที่ดีสำหรับเพื่อนครูด้วยกันครอบครัวและตัวเอง เพราะฉะนั้นความทรงจำดีๆอันนี้เนี่ยแม่ขอฝากไว้จะไม่มีวันลืม
อยากเก็บเวลานี้ไว้จริงๆ เก็บเวลาที่แม้จะไม่มีจริง เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกทุกสิ่งในส่วนลึกที่ไม่มีวันมีใครแย่งไปได้เก็บเวลาทุกวินาที ที่เรามีแม้ว่าสุดท้ายต้องจบลงเช่นไร แต่ว่าฉันนั้นก็อยากขอที่จะเลือกเก็บ เอาไว้
เหตุการณ์ประทับใจก็คือนักเรียนที่นี่ถึงแม้ว่า ฐานะจะปานกลางนะคะ แต่เขาก็สามารถ มีความสามารถหลายคนส่งไปประกวดระดับอำเภอระดับ จังหวัด ถึงระดับประเทศในสาขาต่างๆ ก็มีได้รางวัลกันมาเรื่อยๆทุกปีนะคะ แล้วก็นักเรียนเก่าจบไปก็ยังมาเยี่ยมโรงเรียน แล้วก็มาช่วยเหลือครูทำงาน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็เช้าขึ้นมาก็ มานั่ง ตักเตือนแนะนำนักเรียนและผู้ปกครอง ทุกวันที่ว่างนะคะทำให้นักเรียนและผู้ปกครองก็จะได้ มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นเช่นอย่าทิ้งขยะแล้วก็มาให้ทันโรงเรียน เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าสามารถ ทำให้ผู้ปกครองและนักเรียนมีระเบียบวินัยขึ้นค่ะ
ไปได้เก็บเวลาทุกวินาที
ความรู้สึก ที่จะเกษียณอายุก่อนราชการก่อนกำหนดนะคะ ก็รู้สึกว่ายินดีมากเพราะว่าจะได้พักผ่อนแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองทั้งกายและจิตค่ะ ข้อคิดที่อยากจะฝากไว้ก็คือคนเราจะสุขหรือทุกข์ก็อยู่ที่ใจของเราเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากเก็บเวลานี้ไว้จริงๆเก็บเวลาที่แม้จะไม่มีจริง เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกทุกสิ่งในส่วนลึกที่ไม่มีวันมีใครแย่งไปได้เก็บเวลาทุกวินาที ที่เรามีแม้ว่าสุดท้ายต้องจบ
ความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนคลองเกลือเหรอคะ ก็เป็นความรู้สึกที่ผูกพันนะคะ ที่ว่าผูกพันเพราะว่าสอนที่โรงเรียนคลองเกลือเนี่ยเป็นเวลา 16 ปี นานกว่าสอนที่อื่น ในจำนวนชีวิตราชการทั้งหมด 36 ปีที่รับราชการมานะคะ ในเมื่อมีความรู้สึกผูกพัน เวลาจะจากโรงเรียนนี้ไปก็รู้สึกใจหาย ในเมื่อมีความรู้สึกผูกพันก็เลยอยากจะฝากของที่ระลึกไว้สำหรับที่นี่นะคะ พวกเราคุณครูเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดทั้ง 6 ท่านก็เลยคิดร่วมกันบริจาคศาลาหลังนี้นะคะ เอาไว้สำหรับเป็นที่นั่งพักผ่อนสำหรับทุกๆคน เวลาทุกๆคนนั่งพักผ่อนแล้วก็อย่าลืมคิดถึงพวกเรานะคะ
ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ
ความรู้สึกที่มีต่อการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดนะคะ ก็มีความรู้สึกที่ดีใจอะค่ะ เพราะว่าหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบเนี่ยหมดไปนะคะ ต่อไปเราก็จะได้มีเวลาดูแลตัวเอง แล้วก็คนอื่นก็จะได้มาทำหน้าที่แทนเราให้คนรุ่นหลังเนี่ยมาทำงานแทนเราได้ แล้วก็รุ่นลูกก็จะได้มีงานทำสำหรับรุ่นแม่ก็จะกลับไปพักผ่อนแล้วค่ะ ข้อคิดที่จะฝากไว้สำหรับทุกๆคนก็คือ ถ้าเรารู้จักพอก็มีความสุข สำหรับตัวดิฉันเองก็รู้สึกว่าพอละสำหรับชีวิตราชการทั้งหมด 36 ปี หน้าที่ที่เรารับใช้ชาติสอนนักเรียนให้มีความรู้เนี่ย หมดภาระไปละ ต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่เราจะเติมเต็มให้กับ ตัวเอง ให้ความสุขแก่ตัวเอง ขอบคุณค่ะ
นั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบ
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
กันใหม่
ดิฉันนางสาวจุไรรัตน์วงเพ็ง ครูชำนาญการโรงเรียนคลองเกลือค่ะ ดิฉันอยู่โรงเรียนนี้มาประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 นะคะ สิ่ง เหตุที่มาอยู่โรงเรียนนี้ความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนนี้ก็คือว่าโรงเรียนนี้นะคะเป็นโรงเรียนที่ดีคณะครู มี เป็นคนเก่งเป็นคนดีแล้วก็มีความรับผิดชอบดีนะคะสำหรับ เด็กๆนักเรียนก็ดีค่ะเพราะว่าไปแข่งที่ไหนมักจะได้รับรางวัลมาเป็นที่น่าชื่นใจเสมอ สำหรับ ความรู้สึกที่จะต้องออกจากโรงเรียนนี้นะคะก็คงจะรู้สึก ใจหายนะคะแล้วก็คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่อยู่โรงเรียนนี้แล้วก็นักเรียนด้วยนะคะเพราะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องไปทำธุระส่วนตัวบางอย่างที่บ้านนะคะ
ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร
สิ่งที่อยากจะฝากไว้สำหรับ การออกไปแล้วครั้งนี้นะคะก็คือ ขอให้ทุกคนนะคะช่วยกันรักษาชื่อเสียงของโรงเรียนไว้ดุจเกลือรักษาความเค็มนะคะ
ว่าจะรัก เธอวันนี้ ว่าจะมีคนมาเข้าใจต้อง